สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสะใภ้ฟลอริด้าก็จะมาพูดเรื่องช่องทางการหาแฟนว่าการหาแฟนนั้นมันมีช่องทางอะไรบ้าง หลายๆคนนะคะก็จะถามมาว่าเฮ้ยเธอไปเจอแฟนที่ไหนทำไมผู้ชายที่เธอเดทมาแต่ละคนมีโปรไฟล์ค่อนข้างดีนะคะ ก็เปิดใจรับคนเข้ามาก่อน พร้อมที่จะคุยกับใครสักคนหรือยัง เราต้องพร้อมทั้งกายและใจก่อนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่เราจะไปคุยกับใคร แล้วเราค่อยมาเลือกแหล่งที่เราจะไปเจอตามนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็จะมีหลายๆช่องทางให้เราเลือก แหล่งที่เราจะสามารถเจอผู้คนได้ก็มีหลายอย่างนะคะ เช่น ร้านอาหาร บาร์ คลับ จิม สวนสาธารณะ ร้านกาแฟ จากที่ทำงานก็ได้ จากเพื่อนๆแนะนำก็ได้นะคะ เราสามารถเลือกไปกินข้าว ไปออกกำลังกาย ไปนั่งจิบกาแฟ เราเลือกได้หมดเลย เลือกทำเลดีๆค่ะ ทำเลที่เราคิดว่าเราจะเจอคนที่ดีๆ มีอันจะกิน แล้วก็ไม่ใช่กุย จะมีวิธีคิดนิดนึงในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของทำเล เราก็ต้องลงทุนนิดนึง อย่างเช่นจิม เราก็ต้องสมัครที่ราคา member มันแพงขึ้นมาอีกเกรดหนึ่ง คนที่มาเล่นก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่งค่ะ อย่าง Equinox ก็จะเป็นคนรวยๆมา ถ้าเกิดมีใครมาทักเรามาคุยกับเราใช่ไหม เราก็จะได้แฟนที่ค่อนข้างมีฐานะมีการศึกษามารยาทดี ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางออนไลน์ค่ะ ออนไลน์ก็จะมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน เว็บไซต์นะคะก็จะมี match.com thaicupid.com นะคะ แอปพลิเคชันก็จะมีที่นิยมนิยมกันนะคะ ที่เขาเล่นกันปัจจุบันนี้ก็จะมี Tinder Zoosk OkCupid ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีเวลาทำงานเยอะนะคะ ยุ่งมากชีวิตนะคะ ก็เลยใช้เครื่องมือในการหาแฟนโดยใช้วิธีการออนไลน์เพื่อที่จะสแกนคน เรา recommend thaicupid.com เพราะว่าผู้ชายที่จะเข้ามาในสมัครในเว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่มีความชื่นชอบในความเป็นไทยไม่ว่าจะความสวยของผู้หญิง ไม่ว่าจะวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ ทั้งหลายอย่างเขาก็เลยมาสมัครที่นี่ ด้านบวกที่เราจะเจอคนที่ชอบเรา เขามาตามหาเรามากกว่าเราไปตามหาเขา เข้าใจไหมคะ เว็บนี้นะคะจะเก็บเงินสมาชิกค่ะ แล้วการทำงานของมันก็จะคล้ายๆกับ Tinder ก็คือทั้งสองฝ่ายคลิกไลค์แล้วมันก็จะมา match กันบอกให้เรารู้ว่าผู้ชายคนนี้ชอบเรานะ ผู้หญิงคนนี้ชอบเรานะ เราคุยกันได้ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งจ่ายค่าบริการ ผู้หญิงอย่างเราไม่จ่ายค่ะ ทำไมถึงไม่จ่าย ไม่ใช่เพราะว่าเรางก มันก็เป็นจิตวิทยาเบื้องต้นนะคะ ในการเอามาคิดว่าเราจะเลือกคนยังไง ไม่งั้นเราก็ไม่ได้คนดีๆ อย่างที่เราต้องการใช่ไหมคะ เราต้องการผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบมารับผิดชอบชีวิตเรา ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ยอมจ่ายเงิน แค่เดือนละ10เหรียญ40เหรียญเขายังไม่จ่าย เขาจะดูแลเราได้อย่างไร การเลือกผู้ชายเข้ามาในชีวิตเราก็ไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ